อืมพี่ชินก็เพิ่งเข้ามาวันนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ใครขยับตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยชัดเจนมากเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย และนั่นแหละครับทุกคน คือความหลอน ที่คอยตามหลอกหลอนพี่ชิน จนแทบจะอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ ยิ่งนับวัน ยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้น จนทำให้พี่ชินตัดสินใจ จะทำยังไง กับเจ้าตุ๊กตาตัวที่มีปัญหานี้ดี คอยติดตามกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ชินเปิดเพลง ลั่นบ้านเลยนะเพราะว่า มันกลัวๆไงไม่รู้อ่ะ อืมไม่อยากให้มันบ้านมันเงียบไง พี่ชินตอนนี้พี่ชินเปิดเพลงลั่นบ้านเลย เนี่ยแล้วเนี่ยเจ้าตัวตุ๊กตามีปัญหาตัวนี้แหละ เดี๋ยวพี่ชินจะเอามันลงไป ทิ้งที่วัดหรือว่าจะเอาไปเผาทำลายดี ตัวนี้แหละครับ ตัวที่มีปัญหา โอเค อย่านะเฮ้ย อย่านะ ไปละครับ ไม่กล้าอยู่นานครับทุกคน เปิดเพลงลั่นบ้านซะเลยครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเงียบไง พี่ชินจะเอาลง หอม หอมมีอะไรผิดปกติไหมลูกนี่ มันมีอะไรผิดปกติไหม ลองดูสิ นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง ดมละดมละ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ข้าวหอมอยู่ดีข้าวหอมนะครับ เมื่อกี้พี่ชิน บันทึกไว้ไม่ทันอัดคลิปไว้ไม่ทันอยู่ดีหอม หอนขึ้นมาเฉยๆเลย เหมือนเห็นอะไรเลย พี่ชินก็ตกใจไปด้วยเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ยตายเถอะ ร้อนเลยกำลังจะหลับอยู่แล้ว นี่ครับตอนนี้พี่ชินเอา พรุ่งนี้พี่ชินจะไปวัดนะครับ เอาตุ๊กตามาวางไว้ข้างล่างเลย แล้วหอมก็มอง มันมองดูทั้งวันเลย มันมองดูทั้งคืนเลย มันเขาเห็นอะไรเลย หอมเห็นอะไรหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้หอนทำไม โอ้ย ตกใจหมด นี่ครับทุกคน พี่เอามาวางไว้ตรงนี้เลย หอมเห็นอะไร อย่ามองงั้นลูก ตกใจไปด้วยเลย อะไร หืม โอ้ ทำพ่อหลอนแล้วก็ตกใจไปด้วย เฮ้ย ขนลุกเลยทุกคน เหมือนข้าวหอมเขาเห็นอะไรเลย อะไรหอม อะไร เห็นอะไรลูก เฮ้ย หลอนเลยทีนี้ จะนอนหลับหรือเปล่า พรุ่งนี้จะเอาไปวัดแล้วนะ ทุกคน ตอนนี้ข้าวหอมมันตกใจอะไรไม่รู้ครับ อยู่ดีก็หอนขึ้นมา แล้วก็เดินวนไปที่ตุ๊กตา น่ะ เห็นไหม เดินไปอีกแล้ว เดินไปส่องดูอีกแล้ว โอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่ชินก็ นอนไม่ค่อยหลับนะครับ ยังหลอนๆอยู่ ตอนนี้ไอ้ตุ๊กตาก็อยู่ตรงเท้าของพี่ชินนะครับ ส่วนข้าวหอมก็นอนอยู่ข้างพี่ชินนะครับ แล้วก็มี หมาอีกตัวหนึ่งนอนอยู่หน้าบ้านเฝ้าหน้าบ้านนะครับ อืม ตอนนี้รู้สึกหลอนๆอยู่ อืม โอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่ชินก็กำลังจะเดินทางเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปทิ้งนะครับ ตัวที่มีตัวที่มันมีปัญหานะครับ ก็ระยะทางนั้นก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสองร้อยกิโลนะครับ อืม ประมาณสองร้อยกิโลได้ ภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ จะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะ หวังว่าการทำภารกิจ การทำภารกิจครั้งนี้จะราบรื่นแล้วก็ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปดูพร้อมๆกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ชินก็กำลังเดินทางมานะครับ น่าจะมาครึ่งทางแล้วนะครับจะถึงแล้ว พี่ชินว่าจะให้ห่างจากบ้านสักประมาณเกือบสองเกือบประมาณสองร้อยกิโลครับ อ่ะโอเค ร้อนครับร้อนข้างหลัง ยิ่งตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วยิ่งร้อนครับ เราต้องเดินทางกันต่อครับ ก็น่าจะค่ำน่าจะประมาณ เกือบเกือบทุ่มหนึ่งครับไปถึง เดี๋ยวพี่ชินจะทิ้งไว้เลยครับ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าข้างนอกมันยังดูแบบ เหมือนพระอาทิตย์ตกดินช้านะครับ อืมยังดูแบบ พอได้อยู่ครับยังมองเห็นทางอยู่ ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้คือทุ่มหนึ่งแล้ว โอเค ตอนนี้พี่ชินได้โทรไปหาพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์บอกว่า ถ้าเจอศาลเพียงตาให้ยกมือไหว้ เพื่อเป็นการขอเบิกทางนะครับ การเดินทางจะได้ราบรื่นนะครับจะได้ไม่มีปัญหา นะตอนนี้พี่ชินก็ใกล้จะถึง จุดหมายปลายทางแล้วนะครับ น่าจะอีกประมาณกี่กิโลไม่รู้นะ น่าจะอีกประมาณสี่สิบกิโลครับ ก็น่าจะถึงค่ำพอดีครับ น่าจะมืดพอดี โอเคครับ ตอนนี้พี่ชินเจอศาลเพียงตาอยู่สองศาลแล้วนะครับแล้วก็พี่ชินก็ ยกมือไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการขอเบิกทางนะครับพระอาจารย์บอกว่า เวลาที่เราจะผ่านอะไรไปเราเอาสิ่งที่ไม่ดีไปด้วยนี่ เราจะต้องขอเบิกทางให้ท่านเปิดทางให้เรานะครับเพื่อที่จะเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากบ้านหรือว่าเอาออกไปจากเรานะครับ โอเคครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ บรรยากาศก็เริ่มมืดเข้ามาแล้วครับ ทีนี้ความหลอนก็เริ่มเข้ามาปกคลุมพี่ชินอีกครั้งนะครับ เนี่ยครับเริ่มแล้วครับ โอ้ย ยิ่งมืดยิ่งหลอนครับทุกคน พี่ชินอ่ะไม่กล้า หันหลังกลับไปมองตุ๊กตาตัวนี้เลยครับ กลัวครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้รถพี่ชินมีปัญหานะครับ เสียงอะไรไม่รู้นะครับ ขับมา สักระยะหนึ่งเสียงเริ่มมีปัญหา นี่ครับขับมาดีๆนะครับ เริ่มครับพอถึง พอใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว รถกลับมีปัญหาครับทุกคน พี่ชินไม่กล้ามองข้างหลังเลยครับบอกตรงๆเลยตอนนี้ ขอจอดพักแป๊บหนึ่งครับผมจะถึงจุดหมายแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่แหละครับ จุดหมายปลายทางของเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับพี่ชินก็ไม่กล้าเดินเดินทางต่อครับกลัวมันจะน็อกมากกว่านี้นะครับ นี่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่ชินจะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้พี่ชินจะเดินทางต่อใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับ จะได้จบๆไปสักทีครับ โอเค น่าจะอีกประมาณไม่กี่กิโลครับ เริ่มมืดเข้ามาพี่ชินก็เริ่มหลอนหลอนขึ้นหลอนขึ้นแล้ว รถ คือตอนนี้ตอนนี้ที่พี่ชินมาคือเขาอ่ายกเลิกเคอร์ฟิวแล้วนะครับ ก็คือพี่ชินอาจจะกลับไปถึงบ้านน่าจะดึกๆค่ำๆเลยครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อลุยกันต่อครับโอเคทุกคนตอนนี้พี่ชินเหมือนจะหลงทางนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบ ต้องย้อนต้องย้อนกลับมาอีกนิดนึงครับ หลงทางมา นิดนึง รถก็เยอะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้รถพี่ชินมีปัญหานะครับ รถพี่ชินมีปัญหาครับตอนนี้ เร่งไม่ออกครับเร่งไม่ออกอยู่เฉยๆก็เร่งไม่ออก นี่ครับ นี่ครับจุดหมายปลายทางมันอยู่ข้างหน้านี้ครับ มันเร่งไม่ออกเร่งออกเป็นบางครั้ง เดี๋ยวไปต่อครับ เซ็งเลยครับเซ็งเลยจะกลับถึงบ้านหรือเปล่าไม่รู้ เอาละครับ เดี๋ยวพี่ชินจะทิ้งไว้ตรงนี้ครับ ตรงที่มันห่างไกลลับตาผู้คนหน่อย นะครับ ให้มันอยู่ห่างลับตาผู้คนแล้วก็ไม่มี นี่ครับข้างหน้าไม่น่าจะมีหมู่บ้าน น่าจะไกลอยู่ครับหมู่บ้านน่าจะไกลอีก ที่ตรงนี้แหละพี่ว่าพี่ชินว่าน่าจะเหมาะแล้ว พี่ชินจะ ทิ้งตุ๊กตาตรงนี้ครับผม ขออย่าให้ใครมาเก็บไปนะครับ เพราะพี่ชินจะโยนทิ้งเข้าไปเลย เปิดไฟกันนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวพี่ชินขอสวดมนต์ก่อนนิดนึงนะครับ แล้วพี่ชินก็จะบอกครับไม่ต้องตาม ไม่ต้องตามมานะ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะ อย่าตามมาแล้วกัน ท่านอยู่ส่วนท่าน ผีอยู่ส่วนผีคนอยู่ส่วนคนนะครับ สัมภเวสีก็อยู่ส่วนสัมภเวสีอย่ามายุ่งเกี่ยวกัน แล้วก็ไม่ต้องตามผมมาอีก โอเคครับเดี๋ยวพี่ชินจะสวดมนต์ในใจกันครับ เสียงอะไรไม่รู้ครับ เสียงอะไรไม่รู้ เสียงอะไรไม่รู้ เสียงอะไรไม่รู้ทุกคน เสียงอะไรไม่รู้ เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ อย่า เฮ้ย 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 โอ้ย ไปเถอะ เอายันออกก่อน พี่ชินจะทิ้งไว้ข้างทางนะครับ ขออย่าให้ พี่ชินจะทิ้งไว้ข้างทางนะครับ ขออย่าให้ใครมาเอาไปนะครับ ไปเถอะ ไปดีกว่าครับ ไปดีกว่า อย่าตามเรามานะ ท่านก็อยู่ส่วนท่าน ผีก็อยู่ส่วนผี อย่าตามเรามา โอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่ชินก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ เอาตุ๊กตามาทิ้ง นี่ครับอยู่ข้างล่าง ก็พยายามซ่อนไว้อย่าให้ใครมาเก็บมันไปแล้วกัน นี่ครับอยู่ข้างล่างนี้ครับ เดี๋ยวพี่ชินก็ห้อยท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าครับ ไม่ไหวครับ น่ากลัว ไป โอเคนะครับอ๋อรู้สึกโล่งขึ้นมาทันทีเลยครับ พอไม่มี รู้สึกโล่งเลยครับ โอเคฮะสบายใจครับ อืม รู้สึกเหมือนเอาอะไรออกจากหัวออกจากตัวแล้วตัวเองเบามากเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวพี่ยินจะสวดมนต์แล้วก็อย่าให้เขาตามมานะครับ อย่าไม่มีที่วาง ขออนุญาตนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโอเคอิติปิโสภควา
ท้าวเวสสุวรรณ
ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มาละนังสุขังอาหัง สุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหา ราชิกา ยักขพันตาพันภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อ่ะโอเคครับ สบายใจแล้วครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ชินก็รู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกโล่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ติดอยู่ตรงปัญหาถึงที่รถ พี่ชินมีปัญหาไม่รู้จะกลับถึงบ้านหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเค ยังไงก็ ขอให้อย่ามีอุปสรรคนะครับ มา เดี๋ยวเราค่อยๆขับไปเรื่อยครับ มา ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ชินก็จะ ไปหาพระอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับว่า จะพระอาจารย์จะบอกอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าพระอาจารย์ก็บอกอยู่ว่าตอนที่ เดินทางไปก็ถ้าเจอศาลเพียงตาก็ให้ไหว้ก่อนห้ามขาดแม้แต่ อันเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ชินก็เลย จะต้องไปคุยกับพระอาจารย์ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค เราจะถึงบ้านแล้วครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย